พร้อมบดีครับเป็นไงบ้างเอ่ยรู้ครับจ้ะได้หรอได้ไหมครับเสียงดังได้เฮ้ยได้เลยเราเลยค่ะโอเคเราต้องพูดเสียงดังได้วันนี้ก็เต็มร้อยครับก็พร้อมครับผมพร้อมครับเต็มที่แน่นอนทุกโชว์ครับครับผมมันจะมีความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆเลยครับวันนี้ก็น่าจะเป็นโชว์ของเรานี่แหละที่อยากสร้างความสนุกสนานให้กับคนที่ เข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับผมก็ทํากิจกรรมกับแฟนคลับด้วยครับมันจะมีเกมแบบอ่ะไปรอดูดีกว่าเพราะว่าจะมีมันจะมีเกมแบบไม่อยากสปอยแบบไปเกมแบบโบราณโบราณหน่อยแบบสมัยก่อนอะไรแบบใช่ใช่ใช่การกล้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่มันสนุกนะแบบใช่คือในเป่ากบหรือตัวยาอะไรอ่ะฟิวฟิวนั้นฟิประมาณฟิวฟิวฟิวตรงนี้เรามีสกิลแค่ไหนก็ได้อยู่ได้เออเคยเล่นไหมก่อนเคยเคยเเคย่นล โอ้เคยครับเกิดก่อนนี้เคยไม่แต่ปิงปิงทันด้วยหรอท่านครับท่านครับแล้วถ้าให้เล่นกันพอเราเลยซ้อมแล้วเราคิดว่าเราจะชนะเข้าไหมก็ว่ากันทีทีเราดูมีความกังอย่นคว่ากันว่าไม่ได้เล่นนานแล้วแต่มีเหมือนอาจะยอมยอมน้องแล้วเวลาทำอะไรยเียเขายอมเขาเป็นสมุดหรือหมดก็ก็เต็มที่นะครับแต่ส่วนมากก็ปล่อยปล่อย ปล่อยแล้วแต่เกมแล้วกันเราจะเน้นเข้าร่วมหรือเน้นเข้ารอบคะผมเน้นสุดไม่เน้นทรงเนี่ยเอาอะไรกับเนี่ยแล้วในวันนี้แฟนๆจะได้ดึงส่วนร่วมบนเวทีไหมคะันี่ครับนี่มีครับนี่ครับมีเรื่องอะไรกันครับผมเตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวให้พร้อมแล้วถ้าเตรียมเกมเราแบบเราบ่มผิวเป็นยังไงคะสำหรับวันนี้อ๋อวันนี้ก็ก่อนแต่งหน้าแล้วก็เจนี่แพทเตอร์ไปแล้วใช่ครับก็แพทเตอร์ใช่ แปะไว้สิบนาทีอ่ะหรือสิบห้านาทีก่อนแต่งหน้าใช่แล้วเมื่อคืนนหนเมื่อคืนบลูดงไหมเมื่อคืนก็สีเหลืองสีส้มเลยตัว VC กับตัว VC กับตัว y ลใช่กิดตัว y ลอีเลยน้ำต้องตอบเรื่องอะไรล่าสุดเหมือนไลฟ์สดเนาะมีเล่นกงเล่นเกมโมเมนต์แบบเสิร์ฟความจิ้นความพินให้กับแฟนคลับหนักมากเลยอ๋อเมื่อวานใช่ไหมไม่ให้แฟนคลับชงไงแล้วชง แบบยังไงก็ชงก็ชงแบบไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะตอนแรกกกจะลายแป๊บเดียวใช่ไปมาเกือบชั่วโมงแต่เป็นสีหน้เป็นผู้ชนะน้ผู้ชนะเราได้ทุกคำเลยนะได้อ๋อเกมอันนี้ไงที่จุดจุดจุดอ๋อพูดได้ไหมอันนี้พิงได้พูดได้ไหมจุดจุด พี่จี้วันนี้เรามาแบบจริตได้ไหมเขาจริตไม่ไม่วันนี้เรามาแบบเบาๆเรามาแบบเบาๆคอมเมนต์ว่าจริตเราได้จริดทีไปศึกษาสกิลพวกนี้มาจากไหนกับคำพวกนี้เรารู้ยังไงเออบางทียังแบบพูดชื่อได้ไหมพี่จี้คำไม่เท่าไหร่แต่จริตเราเล่าวิธีการช้อนคำ ธรรมชาติสอนมาแรบบิ้วแรบบิ้วชนะเลิศอะไรอย่างนี like ้ได้เป็นคอมเมนต์ไหมอะไรอย่างนี้ไหมเออเขามีคอมเมนต์ว่าเออชนะเลิศผลิตของเราอะไรอย่างนี <talking to everyone> ้ชนะเลิศยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่แฟนใก็ชอบเอ็นโดการมาไลฟ์ของใจเหมืนแบบเป็นการเติมพลังให้เราไหมความสุขความอะไรด้วยเหมือนได้คุยกับแฟนๆมีอะไงมีย่างไงมีความรู้สึกอย่างไรบ้างเวลาเราได้มาคุยกับ ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับเวลาแบบเรามาไลฟ์ซึ่งมาไลฟ์คนเดียวกับไลฟ์กับปิงันไม่เหมือนกันไงไลฟ์กับปิงนี่คือเหมือนมันมีคนคุยด้วยเอเหมืนพิ่มเสียงของเราบางทีแบบเราก็ช็อตไปน้องก็เสริมอะไรเงี้ยใช่ครับเหมือนเราก็เล่นกันด้วยครับจริงๆพอามาไลฟ์คู่กันมันพูดทันกันไหมหรือว่ามีนก็ปล่อยไหลให้ปิงไปเลยก็ต่างคนต่างไหลเหมือนกันพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยหมือนกันอ่ะคิดว่าใคร นี่เลยแต่บางทีพิงก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะนี่ขนาดไม่รู้เลยเนี่ยเอะไรก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันสกิลมันก็เริ่มแบบเยอะขึ้นเวลาอยู่ในการอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักเลยครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมพี่ไม่ตอบว่าถูกถามว่าเรียกกันว่าอะไรที่รักหรืออะไรปอบ้างเรียก เรียกอะไรเนี่ยน้องน้องนั้นเล็กน้องเรียกน้องนอนฉันก็ต้องฟังหรือเปล่คะมีเรียกอะไรหรือเปล่าอะไรนะมีเรียกมีเรียกอะไรอ๋อฟังผมกัองนี้เรียกน้องนอนนอนเออเรียกปกติครับไม่เรียกพี่ด้วยเออเรียกปกติเรียกมีนปกติอ่ะแลเวลาเขานอนไปล่ะนอนนนอไมนอนไปนอนไปก็ ก็ก็มีนปกติก็ปกติไม่มีศัพท์ที่มาเดาเป็นเรียกเป็นอะไรแบบนั้นไม่แล้วถ้าโกรธนอาโกรธจะเรียกเขาว่าอะไรถ้าโกรธถ้าแบบวพองอนเขาแลเริ่มเรียกจุดจุดจุดมีนเติมเอาเองอันนี้รู้เลยใช่ไหมว่างอนแล้ว ไม่รู้เหมือนกันเพรม่งอนเดียรอเรอะไรเพราะเสแสร้งรู้สึกว่าเขางอนไม่รู้ไม่เคยงอนจริงเหรอแล้วไปคุ้นดีแค่ไนั้นเลยเหรอไม่เคยทะเลาะกันใช่ปกติปกติแต่ว่าไม่เคยงอนเลยปิงไม่งอนเลยหรือปิงงอนแต่มีนไม่รู้ตัวไม่ก็ไม่ไม่งอนใช่หรือว่ามินตามใจเขา ปล่อยไหลเขาไปเลยถ้าเป็นอยากจอยอะไรก็เต็มที่ปล่อยไหลปล่อยไหลมังครักทำทีเลยใช่มทำอะไรทำเลยน้องไม่ตัดใจทำไมสายวันนี้คือไม่ยอมรับหรือว่าไม่ใช่ไม่ครับไม่คือไม่ไม่อะไรนะไม่ไม่อ่านแต่ใจใช่ไม่อ่านแต่ใจใช่เราเป็นพี่ใหญ่แล้วเราอะไรครับสุดท้ายเราอยากให้ฝากว่าเราจะได้ดูผลงานคู่เมื่อไหร่ ที่เมื่อที่ที่เราถามแล้วที่นี้บอกชื่อได้ยังก็อัปเดตอัปเดตก็ยังยังยังไม่มีอัปเดตยังรักษาก็ก็ก็อ่ก็ยังมีวางแพนไว้อยู่ครับตอนนี้ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งครับยังไม่มีอะไรแบบเป็นทางกายอะไรโอเคแล้วก็ตอนนี้มีโฟโต้บุ๊กของเรามาขายนะครับก็ชื่อว่า Our Area m i n b i n มีนปิงนะครับผมตอนนี้ก็ ่อยขายไปแล้วแล้วก็จะขายถึงวันที่30มสิบมิถุนายนนี้นะครับก็ซื้อได้ทางทีเ่เก็ตเมลอดนะครับผมไอ้บสปอยนี่ว่ามันฝังเซ็งยังไงจะเยี่ยมถ้าเปิดมันมันจะเจออะไรค<ม>ือมันเป็นรูปที่แบบเราไปเพิ่งไปถ่ายมาด้วยแล้วก็มันมีรูปบางรูปที่เหมือนเราไม่เคยออกมาให้ทุกคนดูใช่<ม>อยู่ในนั้นเยอะแล้วก็ถ้าซื้อก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นแฟนไซด์ด้วยนะครับแต่ต้องซื้อแบบเป็นเซตนะครับใช่ครับใช่ครับต้องซื้อแบบเป็นเซตถึงจะได้ลุ้น ทั้งสี่ภาคอันนี้มีคนได้ของหรือยังคะมีคนได้เห็นตอนนี้พรีอยู่ครับใช่ตอนนี้พรอยู่แต่ว่าพิเศษแน่ๆพิเศษแน่นอนครับภาคไม่ได้เนี่ยค่ภาคไม่ได้เพราะว่าเพราะแต่รูปนี้คือมีโมเมนต์ดีๆแล้วก็มีทั้งความน่ารักความเท่อยู่ในตัวแล้วก็อาจจะเป็นแบบไงบรรยากาศคือดีมากครับใช่แล้วก็โชว์แต่ละที่ก็จำไม่เหมือนกันด้วยครับใช่ครับเราพรีถึงเมื่อไหร่ครับสามสิบพฤษภาฯย้อนนี้ใช่ เราเตรียมพีแจก่ายเองไงคะีพีไปแจก่ายเองบกเราอะเราอะพีเองควแฟนซ้ายครับสี่ผ้าสี่เราตอบคนละคำถามใช่ปะหมายถึงว่าเราจะซื้อเก็บาเองหรือเปล่าอ๋อเราซื้อหรือว่าซื้อแล้วก็เอาไปแจกใจเองอ่า